นากเดินมานั่งลงข้างเขาด้วยสีหน้าวิตก บอกอะไรจ๊ะ มากเงยหน้าขึ้นสบตาเธอ
ที่วัด เขาเรียกเกณฑ์คนไปเชียงตุง
เสียงของเขาแหบพร่าและเบาหวิวราวกับคนหมดแรง นากนิ่งงันไปเหมือนถูกสาป แววตาสวยที่เคยเต็มไปด้วยความหวัง พลันวูบไหวและหม่นแสงลง ราวกับเปลวเทียนที่ต้องลมพายุ เธอไม่ได้ร้องไห้ออกมา แต่มือที่วางอยู่บนตักกำชายผ้าแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด เกณฑ์คน และเธอล่ะ
เขาเรียกชื่อฉันนาก
มากกัดกรามแน่น มองสบตาเธออย่างเจ็บปวด
ทหารพ่ายศึกกลับมา เขาต้องการคนไปเพิ่มด่วน อีกสามวัน ฉัน ฉันต้องไปรายงานตัวที่ท่าน้ำพระนคร
คำว่าสามวันเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางกระท่อม นากยกมือขึ้นทาบอก สีหน้าเผือดซีดและหายใจสะดุด สามวัน แล้ว แล้วไปนานไหมจ๊ะ นากถามเสียงสั่นเครือ
ไม่รู้เลยนาก บางคนไปเป็นปี บางคนก็ไม่ได้กลับมา
มากเอื้อมมือไปจะคว้ามือเธอมากุม แต่ชะงักค้างเมื่อนึกขึ้นได้ว่าทั้งคู่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของกันเต็มตัว ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ เขาคงทำอย่างที่ใจอยากทำ แต่ตอนนี้ ตอนที่เขากำลังจะไปเป็นทหาร ไปประจำการที่สนามรบ มันเป็นการเอาเปรียบเธอเกินไป
แต่ฉันห่วงนาก ถ้าฉันไปแล้ว นากจะทำยังไง จะอยู่ยังไง ฉันไม่น่าเลย ไม่น่าพานากหนีมาเลย ฉัน
ฉันเป็นคนหนีตามเธอมาเอง เธอไม่ได้พาฉันหนี หยุดโทษตัวเองได้แล้ว เธอขยับมาจับมือเขา เธอควรจะห่วงตัวเอง ไม่ใช่ฉัน แต่เธอ นากหยุดพูดไว้เพียงเท่านั้น ดวงตาที่เคยหยิ่งทะนงเริ่มรื้นไปด้วยน้ำตา มากรับรู้ถึงแรงดีดที่หนักขึ้นเมื่อเธอพูดประโยคถัดมา ไม่ต้องห่วงฉัน เธอเม้มริมฝีปากแน่น น้ำตาเมื่อครู่แห้งเหือดหายไป ไปทำหน้าที่ของเธอเถอะ แต่ต้องรับปากฉัน ว่าเธอจะดูแลตัวเองอย่างดีที่สุด ว่าเธอจะกลับมา ถ้าเธอสัญญา ฉันก็สัญญาว่าจะรอเธออยู่ที่นี่ไม่ไปไหนทั้งนั้น เขาซบดวงตามุ่งมั่นนั้นท่ามกลางแสงสุดท้าย ที่ฉาบลงบนใบหน้าของนางให้ดูงดงามราวกับภาพฝัน แต่มันกลับยิ่งทำให้เขาเจ็บปวด
ฉันรับปาก ฉันจะกลับมา
มาพูดออกไปพร้อมฝืนยิ้มฝืดเฟือนที่สุดในชีวิต คำสัญญานั้นดังชัดถ้อยชัดคำ แต่มันกลับลวงโบอยู่ในอกของคนพูด ภาพใบหน้าเย็นชาของเจ้าหน้าที่ที่มองเขาเป็นเพียงตัวเลข ตามมาหลอกหลอนเขาในมโนสำนึก คนอย่างเขาจะมีค่าพอให้มีชีวิตรอดกลับมาได้อย่างไร เขาถามตัวเองในใจอย่างสิ้นหวัง สงครามเชียงตุงไม่ใช่แค่การรบพุ่ง แต่มันคือการเอาชีวิตไปทิ้งในป่ารกชัฏ ที่เต็มไปด้วยไข้ป่าและทางกันดาร ทหารรุ่นก่อนที่พ่ายกลับมาในสภาพพิการหรือร่างที่ไร้วิญญาณ คือความจริงที่ทุกคนรู้ดี แต่เมื่อมองเห็นความหวังเพียงหนึ่งเดียวในดวงตาของนาก มากกลับเลือกที่จะแบกรับคำลวงนั้นไว้เพียงลำพัง
ฉันสัญญา ต่อให้ต้องคลานกลับมา ฉันก็จะกลับมาหานากที่นี่ให้ได้
เขาบีบมือนากกลับเบาๆ พยายามให้ความอบอุ่นจากมือเขาส่งไปถึงหัวใจเธอ ทั้งที่ในใจเขากำลังรู้สึกหนาวเหน็บอย่างถึงที่สุด เขาต้องทำให้เธอเชื่อว่าเขามีทางรอด แม้ในหัวของเขาจะมองเห็นแต่ทุ่งสังหารที่รออยู่ข้างหน้าก็ตาม
แต่นากต้องรับปากฉัน ว่าถ้าสองปีแล้วฉันยังไม่กลับ นากต้องกลับไปหาพ่อ นากต้องกลับบ้านนะ รับปากฉันได้ไหม
นากเม้มริมฝีปากแน่นกว่าเดิม จนมันเกือบจะเหยียดเป็นเส้นตรง เธอไม่ได้รับปากในทันที แต่กลับจ้องลึกเข้ามาในดวงตาของเขาด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นความแน่วแน่ ฉันรับปากว่าจะรอ แต่อย่าได้หวังเลยว่าสองปีหรือจะกี่ปี ฉันจะทิ้งกระท่อมนี้ไปหาใคร นากพูดเสียงเรียบแต่หนักแน่น ถ้าเธอไม่กลับมา ฉันก็จะอยู่ที่นี่ รอจนกว่าเธอจะมา ไม่ว่าเธอจะกลับมาในสภาพไหนก็ตาม หัวใจของมาร์คบีบคั้นจนเจ็บแปลบ เขาจะพูดแบบไหนดีให้คนดื้อรั้นแบบเธอยอมทำตาม
งั้นไปหาพ่อกับแม่ฉันก็ได้ ฉันเชื่อว่าพ่อกับแม่จะดูแลนากดีไม่แพ้ฉันเลย ได้ไหมนาก
ฉันจะเป็นคนตัดสินใจเรื่องนั้นเอง แต่ตอนนี้ฉันสัญญา ว่าฉันจะรอเธออยู่ที่กระท่อมนี้
ถ้าเธอยืนยันแบบนั้น
เสียงของเขาเบาหวิว แต่เน้นย้ำทุกถ้อยคำ
แต่อย่าลืมนะนาก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ชีวิตของเธอสำคัญที่สุด สำคัญยิ่งกว่าชีวิตของฉัน สำคัญกว่ากระท่อมหลังนี้ สำคัญกว่าคำสัญญาใด
ฉันจะจำไว้จ้ะ เธอตอบเสียงเครือ ก่อนจะค่อยๆเอนซบลงบนไหล่ของเขา เป็นการสัมผัสที่อ่อนโยน อย่างที่เขาไม่เคยนึกฝันว่าชีวิตนี้จะได้รับจากเธอ มากคว้าตัวเธอมากอดไว้แน่น ราวกับจะฝังร่างของเธอไว้ในความทรงจำ และตอนนั้นเองที่น้ำตาที่เขาสะกดกั้นมาตลอดก็พลั่งพลูออกมาราวกับทำนบแตก
ฉันไม่รู้หรอกนะว่านาครักฉันไหม แต่ฉันรักนากนะ รักนากที่สุด
สองวันสุดท้ายที่เหลืออยู่มากแทบไม่ได้หยุดพัก เขาใช้เวลาตั้งแต่เช้าจรดค่ำอยู่กับการจัดการทุกอย่างรอบกระท่อมให้เข้าที่เข้าทางที่สุด เสียมขวานจามลงบนเนื้อไม้ดังสะท้อนก้องอยู่ในอก แรงเหวี่ยงขวานทำให้ไม้แยกออกเป็นสองซีกอย่างง่ายดาย แต่หัวใจของเขากลับดูเหมือนจะแยกออกตามไปด้วย เมื่อนึกถึงวันที่นากต้องเดินมาหยิบไม้พวกนี้เพียงลำพัง มากก้มหน้าก้มตาผ่าฟืนจนเหงื่อโซมกายแม้อากาศจะค่อนข้างเย็น ก่อนจัดเรียงฟืนไม้โกงกางที่ผ่าเสร็จแล้วไว้ใต้ถุนเรือนจนสูงท่วมหัว โดยเอาไม้ที่แห้งสนิทไว้บนสุดเพื่อให้หยิบใช้ง่าย